บทที่ 7 คำควบกล้ำ ปา ปา ลา ลา ปลา ปลา ปา ลา ปลา ปา ลา ปลา ตี ตี รี รี ตรี ตรี ตี รี ตรี ตี รี ตรี คู คู รู รู ครู ครู คู รู ครู คู รู ครู กาง กาง วาง วาง กวาง กวาง กาง วาง กวาง กาง วาง กวาง ขา วา ขวา ขา วา ขวา ขาน วาน ขวาน ขาน วาน ขวาน คาย วาย ควาย คาย วาย ควาย กาด วาด กวาด กาด วาด กวาด กาบ ราบ กราบ กาบ ราบ กราบ บทที่ 7 คำควบกล้ำ